สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาชมบรรยากาศของที่แปดริ้วกันนะคะ อันนี้เราเข้ามาตรงใกล้ๆศาลากลางนะคะ ของจังหวัดแปดริ้วค่ะ ก็คือจังหวัดแปดริ้วมันไม่ใช่เรียกจังหวัดแปดริ้ว ก็คือจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ แต่ว่าคนทั่วๆไปเขาเรียกกันว่าแปดริ้วค่ะ เดี๋ยวเราจะให้ดูบรรยากาศริมแม่น้ำกันนะคะ ค่ะอันนี้เรามานะ เราก็จะมาจอดรถนะคะ ตรงหอนาฬิการิมแม่น้ำนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเดินไปร้านกาแฟกัน ร้านแรกนะคะ เนี่ยค่ะ เราจะจอดรถตรงนี้ตามหอนาฬิการิมแม่น้ำ ไปเดี๋ยวเราไปร้านแรกกัน เราก็จะเดินไปตามทางตรงนี้ เนี่ยค่ะ เราจะเดินเข้าไปตรงซอยตรงนี้นะคะ มันจะเป็นร้านติดริมแม่น้ำนะคะ แต่ก็จะเป็นร้านไม่ได้ใหญ่มากนะคะ เราก็จะเดินเข้าซอยตรงนี้ไป อาจจะเสียงไม่ค่อยดังนะ เพราะว่าปุ้ยยังไม่มีไมค์นะคะ โอเค เราจะเดินไปตามซอยตรงนี้เลยนี่ ไปเดี๋ยวไปถึงร้านแล้ว เราไปดูร้านกันนะคะ ค่ะ ร้านแรกเดินเข้ามานิดเดียวค่ะ ชื่อร้าน Foriva ป่ะคะ อ่านว่า Foriva ป่ะ คาเฟ่นี่ร้านนี้เลย เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันค่ะ เพราะมันจะมีให้นั่งริมน้ำด้วย โอเค นี่ค่ะ เข้ามาในร้านก็จะมีที่นั่งแบบนี้ติดริมแม่น้ำ ค่ะ นี่จะเป็นริมแม่น้ำเนาะ กาแฟนะชาเราก็จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเรามากินชากันนะคะ อันนี้เรานั่งอยู่ริมแม่น้ำ นะคะ เดี๋ยวเราให้ดูร้าน ค่ะ เนี่ยค่ะ ตรงที่เรานั่งก็จะเป็นแบบนี้เลย ริมแม่น้ำ ตรงนี้ โอ้ยกาแฟ ร้านแรกค่ะ จบไปแล้ว นึกว่าคนจะน้อย นี่เราดีมาตอนแรกนะคะ ยังมีแค่โต๊ะเดียวนะคะ ตอนนี้เริ่มมีหลายโต๊ะแล้ว ก็เลยเดี๋ยวกลับร้านดีกว่ากลับก่อนดีกว่าเนาะเดี๋ยวไปเปลี่ยนไปอีกหนึ่งร้าน เดี๋ยวปุ้ยจะพาไปดูอีกหนึ่งร้าน แต่ว่าน่าจะคนเยอะเหมือนกัน ถ้าคนเยอะอาจจะไม่ได้ทำเนาะเดี๋ยวไว้ทำคราวหน้านะคะ เพราะว่า คนมันเยอะเกินไป เนาะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราข้ามไปซื้อของกินนะคะ จะมีอยู่ร้านหนึ่งเขาจะเป็นร้านที่รับพวกขนมต่างๆอะค่ะ จากหลายๆร้านนะคะ มาขายอยู่ที่ร้านของเขา ซึ่งเราสามารถที่จะหาจากร้านนี้ได้เลย จะเป็นขนมต่างๆ กุ้ยช่าย เป็น หลายๆที่อะค่ะ เขาทำเหมือน เป็นสมัยก่อนเนอะที่เหมือนเป็นร้านเล็กๆร้านหนึ่งที่มีทุกอย่างครบวงจร มีทุกอย่างให้เรากินให้เราเลือกสรรโดยที่ แต่ละร้านนะคะเขาก็จะมาส่งให้นะคะ อ่ะอันเนี้ยตอนนี้เราอยู่ตลาดบ่อบัวนะคะ ตลาดบ่อบัวตรงนี้ค่ะ เป็นตลาดใหญ่ของที่ฉะเชิงเทราเลย ใครๆก็ต้องมาตลาดนี้ แล้วก็จะต้องมาซื้อร้านนี้แน่นอน นะคะเดี๋ยวปุ้ยพาไปดู ค่ะ เดี๋ยวพาไปดูจ้ะ มีทุกอย่าง น่ากินทุกอย่าง อยากกินอะไรมาร้านเดียวเจอทุกอย่างค่ะ กินได้ทุกอย่างเลยร้านนี้ น่ากินมาก มีทุกอย่างค่ะขนมเปี๊ยะ ไปค่ะ เรากำลังจะไปร้านที่2กันนะคะ แต่ไม่รู้ว่าคนจะเยอะหรือเปล่า ถ้าคนเยอะปุ้ยก็คงไม่ได้เข้านะ แต่ถ้าคนไม่เยอะค่ะ เดี๋ยวปุ้ยจะพาเข้าไปดูนะจ๊ะ ป่ะ เรากำลังไปกัน ค่ะ ร้านต่อไปนะ เดี๋ยวปุ้ยจะแวะ ตอนแรกจะแวะอีกร้านหนึ่ง แต่ว่าเปลี่ยนมาเป็นทางกลับบ้านเราดีกว่านะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นทางที่มาจากตลาดบ้านใหม่นะคะ จะเป็นเส้นในและสามารถเลี้ยวเข้าไปวัดสมานได้ ซึ่งเราจะมาแวะร้านไก่ย่างจิรภาค่ะ ไก่ย่างจิรภาตรงนี้นะคะจะอยู่ เขาเรียกว่าอะไรอยู่ทางเข้าที่จะเข้าไปวัดสมานได้นะคะ เผื่อใครอยากมาวัดสมานเนื้อมาเส้นนี้ได้นะคะ มันมีเส้นหลักเส้นนี้มันจะเป็นเส้นด้านในที่ผ่านวัดหลวงพ่อมาแล้ว แล้วก็แวะวัดหลวงพ่อ แวะตลาดบ้านใหม่แล้วก็มาตรงนี้ มาแวะไก่ย่างจิรภาได้ ทางเข้าจะอยู่ตรงนู้นนะคะ ตรงนู้นเนาะจะเป็นทางเลี้ยวเข้าที่เขาเลี้ยวเข้ากันนะคะ เดี๋ยวเราแวะไก่ย่างจิรภานะคะ ก็จะเป็นร้านกาแฟ เดี๋ยวนี้ไก่ย่างจิรภาเขาจะทำเป็นร้านกาแฟด้วย แล้วก็มีส้มตำมีไก่ย่างให้กินนะคะ ใครมาแวะได้นะ โอเคค่ะ เราถึงแล้วค่ะ คาเฟ่จิรภานะคะ คาเฟ่จิรภาจะเป็นคาเฟ่ที่เพิ่งตั้งขึ้นมาจริงๆร้านเขาอะค่ะ ขายเป็นไก่ย่างจิรภานะคะ ตัวไก่ย่างเนี่ยก็จะมีร้านเป็นร้านส้มตำร้านไก่ย่างนะคะ ที่เน้นตรงนี้ ซึ่งร้านเขาจะอยู่ทางเข้าอะค่ะ วัดสมานที่เขาเลี้ยวเข้าตรงนั้นนะคะ คือทางเข้าวัดสมานนะ สามารถมาทางเส้นนี้ได้ อันนี้คือร้านนะคะ คาเฟ่ก็เป็นคาเฟ่เล็กๆตั้งขึ้นมาเฉยๆอะค่ะ ส่วนตัวร้านอาหารเขา ก็จะเป็นแบบนี้ ใครมาทางด้านนี้นะคะ ก็มาแวะกินได้นะ ไป เดี๋ยวเราพาไปดูกัน วันนี้ปุ้ยได้ไก่ย่างไปนะคะ1ตัว ปุ้ยสั่งไปกินที่บ้านนะคะ แล้วก็ ไก่ย่างเขาตัวละ170เนาะ ถ้ายังไงแวะมานั่งกินได้หรือซื้อกลับบ้านได้นะคะ